สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผม Fullloy นะครับผมไม่ได้มา cast เกมแต่อย่างใดนะครับแต่จะมาทำคำถามเกี่ยวกับคำถามโลกแตกฮะซึ่ง มันเป็นคำถามที่แชร์สนั่นในโลกอินเทอร์เน็ตมากเลยครับซึ่งเป็นคำถามที่ยังไม่มีใครหาคำตอบได้ประมาณนั้นนะฮะแต่ ผมสามารถหาคำตอบได้แล้วนะครับ ก็เอางี้ดีกว่ามันมันมันอยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานจังวันนี้จะได้เป็นวันศุกร์นะฮะก็เป็นคำถามที่ ถือว่า ไม่ง่ายเลยนะครับไม่ง่ายนะฮะก็เป็นคำถามที่ยากพอสมควรครับแต่ก็ไม่ยากมากนะฮะก็พอประมาณนะครับผมก็ ขอนึกก่อนนะครับ อยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานจังอยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานวันนี้จะได้เป็นวันศุกร์ มันคืออะไรอ่ะก็ไปหากันเอาแล้วกันนะครับก็ใครที่ตอบถูกนะจะได้รับบัตร True Money ห้าสิบบาทนะครับเฉพาะสามคนแรกเท่านั้นนะครับผมก็ตอบคำถามได้ทางเนี่ยฮะด้านล่าง YouTube เลยครับผมก็ไปตอบกันได้นะทางด้านล่าง YouTube นะครับผมใครที่ตอบถูกสามคนแรกก็จะได้รับบัตร True Money นะครับอย่าลืมนะครับห้าสิบบาทนะครับห้าสิบเท่านั้นนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ก็ <laughs> เหี้ยบัตร True Money กู True Money หมดกัน ตั้งห้าสิบแม่งสามใบร้อยห้าไม่เป็นไรครับอย่างน้อยมันก็ช่วยเอ่อทำให้เราคนเรานี่ไม่ได้นั่งอยู่เฉยครับได้ออกมาคิดช่วยกันแชร์ช่วยกันนู่นนี่สร้างสรรค์อะไรกันบ้างนะครับผมก็อย่าลืมนะครับตอบคำถามกันเข้ามาด้วยนะครับผมช่วยกันตอบนะครับตอบแล้วตอบอีกไม่ตอบได้เรื่อยๆนะครับผมเผื่อยังไม่มีคนถูกนะฮะสามารถตอบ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 มาได้อีกนะฮะเผื่อมันยังฟุกนะฟุกจะถูกอีกนะเผื่อยังไม่มีคนถูกนะผมก็ โอเคนะครับผมอยากจะ
หนูชื่อ หนูชื่อหมูปิ้งครับ หนูอยากจะมาตอบ เนี่ย ใคร ใครอยาก หนูชื่อหมูปิ้งครับ หนูอยากให้ทุกคนมาช่วยตอบคำถามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็มีอยู่เท่านี้นะแต่ถ้าใครอยากติดตามดูคลิปต่อไปหรือว่าใครอยากที่จะอยากรู้ว่าคำถามต่อไปคืออะไรนะครับผมก็กด subscribe ได้ด้านล่างเลยนะครับผมจะได้ติดตามเราง่ายๆนะครับผมเวลาผมแชร์คลิปแชร์อะไรลงไปนี่จะได้มาตอบคำถามได้ก่อนใครเลยนะครับผมก็จะได้รับเงินของรางวัลอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับผมก็ของรางวัลนี้ไม่ได้มีอย่างเดียวนะครับจะมีหลายอย่างไม่ใช่แค่บัตร True Money แน่นอนครับอย่าลืมติดตามดูนะครับผมกด subscribe ด้านล่างได้เลยนะครับผมวันนี้ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โชคดีครับวัยรุ่นจุ๊บจุ๊บ